งานเข้าปอตนุภัทรถูกจับโป๊ะเห็นแตงโมนิดาตกน้ำซึ่งก่อนหน้านี้บอกนั่งอยู่ที่หัวเรือ กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์และถูกจับตามองอย่างมากหลังมีการเปิดผลตรวจเลือดคนบนเรือซึ่งพบสารอัลปราโซแลมในพยานบุคคลจำนวนหนึ่งรายโดยมีการพุ่งเป้าไปที่ปอโรเบิร์ตและจ๊อบซึ่งตำรวจชี้ว่ามีหนึ่งคนไม่ยินยอมให้ทำการตรวจทั้งย้ำไม่ใช่แซนกับกระติกก่อนที่นายตนุภัทรหรือปอยอมรับว่าเป็นตนเองที่ตรวจพบสารดังกล่าวซึ่งได้มาจากคลินิกแห่งหนึ่งโดยอ้างว่ากินเพื่อแก้เครียดเจ้าตัวยังเล่าต่อว่ายาที่กินคือยาคลายเครียดโดยหลังจากวันเกิดเหตุการณ์ได้กลับมาบ้านภาพที่เห็นเหตุการณ์มันช็อกคาตาหลับตาก็ยังคาตาอยู่ไม่สามารถนอนหลับได้เลยเพราะสถานการณ์ตอนนั้นคือเครียดมากจึงบอกลูกน้องให้หายามาให้หน่อยต่อมาลูกน้องจึงนำยาคลายเครียดมาให้และได้กินไปหนึ่งเม็ดซึ่งหลังจากกินยาดังกล่าวไปก็ทำให้ตนเองรู้สึกผ่อนคลายและหลับลงได้โดยปกติไม่เคยใช้ยานี้มาก่อนหลังจากกินยาวันรุ่งขึ้นก็ไปตรวจเลือดทำให้ตรวจเจอล่าสุดค่ะโลกโซเชียลได้มีการจับโป๊ะปอโดยมีการพูดถึงว่าก่อนหน้านี้คนบนเรือสี่คนไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากเกิดเรื่องใหม่ๆทางด้านปอก็ได้บอกว่าตอนนั้นไม่เห็นแตงโมเพราะนั่งอยู่หัวเรือมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนั่งชิวๆบังลมหน้าเรือข้างพวงมาลัยไม่ได้มองตอนที่แตงโมเดินสวน อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ